นิสิตซีจีแบบซองมีขายที่ CJ MORE ราคาเพียง 49 บาทเท่านั้น รีบมาตามด่วนเลยนะคะ
ใครที่ตามหาเซรั่มนิสิตซีจีเป็นเทคโนโลยีของการฟื้นฟูริ้วรอย ซึมลึกได้ทุกชั้นผิว
ใช้งานง่ายมากแถมซองก็เล็กนะคะ แต่ว่าคุณภาพแน่นมากตัวเนี้ยช่วยในเรื่องลดเลือนริ้วรอยนะคะร่องแก้มตีนกา และก็ยังช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยกระชับขึ้นด้วยค่ะ
ด้วยเปปไทด์ที่ได้รับสิทธิบัตรเป็นเทคโนโลยีขั้นสูงของการฟื้นฟูริ้วรอยเลย ใส่สารสกัดพรีเมียมมาก ๆ ขั้นตอนการผลิตนะคะ ไม่ผ่านความร้อนทำให้สารสกัดยังคงประสิทธิภาพ
ที่กำลังมองหาเซรั่มลดริ้วรอยแบบคุ้มๆ ต้องลองนิสิต CG ตัวนี้ทุกคน คือผิวเด็กงบเบาไปกดที่ตะกร้าได้เลย
คุณภาพแบบนี้ทำให้หน้าเราดูแพงมากขึ้นด้วยค่ะ จอยเนี่ยยอมแลกเลยนะคะ กับสารสกัดแพงๆหลักแสน ไม่ต้องไปจ่ายคอร์สแพงๆคุณลูกค้าสามารถเอื้อมได้ในราคาหลักสิบเท่านั้นเองค่ะ
ทุกคน นิสิตซีจีแบบซองมาแล้ว จอยจัดให้แล้วนะ เพียงซองละ 49 บาทเท่านั้นที่ CJ MORE ทุกสาขาทั่วประเทศ รีบ ๆ เลยค่ะ เป็นเปปไทด์ย้อนวัยนะคะ ช่วยในเรื่องของริ้วรอย เชิงลึกต่างๆ ได้หมดจดเลยค่ะ เพราะฉะนั้นรีบ ๆ เลยนะคะ ใกล้บ้านท่านมาได้เลย